แล้วจะไปทำรังแกนกมันทำไมอะ ฮะ รังแกมันทำไมเพื่อนบินไม่ได้แล้วเนี่ย ฮะ ไอตัวน้อยเหรอ
ตัวน้อยเลย
มันจะบินมันบินไม่ได้เหรอ ไปเรา จับนกไป เหมียว อย่าไปรังแกเขานะรู้ไหม ต้องไปจับน้องเหมียวเลยไอ้ดำมาอีกตัวนึงแล้วไอ้ดำแม่มาแล้วไอ้ดำแม่ มันจะทำเขาทำไมเหมียว
พอจะมาไปดักแล้ว
ไอ้ดำมันวิ่งไปไล่แล้ว
เอาพ่อเห็นก็ตามไปด้วยนะ
น้องเหมียวก็ตามมาแล้ว มันไปช่วยดำแล้ว เข้ามาดูแล้ว เหมียว ทำไมมันบินไม่ได้เหรอ เหมียว อย่าไปรังแกเขาสิ ไป ไปขามันบินไม่ได้วะ อ๋อไอ้ดำ ไป ไปอยู่อื่นไปเร็วเดี๋ยวแมวกัดแหละไป เข้าไปนี้ก่อนไปเร็ว ไปดำ เข้าบ้านอีกแล้วเอ้า เหมียว แล้วจะไปทำนกทำไมฮะ ไปทำนกทำไม ต้องจับนกนกไปเร็วจับนกไป เหมียว อย่าไปรังแกเขาสิ ไปออกไปเร็ว มันขาหักนี่ทำไงเนี่ยอันนี้มันเป็นมันบินไม่ได้วะ อย่าไปรังแกเขารู้ไหมน้องเหมียว เขาน่าสงสารนี่เขาไม่มีพ่อแม่นะน้องนะน้องอ่ะ จะไปทำเขาทำไมเออจุ๊บเลยจุ๊บนกเลย อย่าไปทำกันนะ จุ๊บเลยจุ๊บเลยเหมียว จุ๊บนกเร็วไป ไอ้ดำมึงนี่เดี๋ยวกูตีเลยเดี๋ยวทำเขานะรู้ไหมดำ ไป ออกไปเร็ว อยู่ข้างนอกไป เรียกพม่ามาจับมันไว้ไหนดีวะน้อง เหมียวอย่าทำเขานะรู้ไหมเดี๋ยวพ่อตีนะ จะจะทำพ่อตีนะพ่อตีตูดเลยนะรู้ไหมฮะ ไป บินก็ไม่ได้ เอาไปไว้ไหนอะเราเลยเนี่ยเดี๋ยวเป็น
ไว้ที่แบบ
ไป นี่เดี๋ยว มันเป็นไข้หวัดนกเปล่าวะ ไปขึ้นมาในนี้มาเร็ว อืม ไปอยู่ไหนก่อน พาไป ไปอยู่อื่นก่อนนะเดี๋ยวเหมียวกัดละ มันบินไม่ได้ก็โอ้เดี๋ยวแมวกัดอีกไว้ไหนเดี๋ยว ฮะ ไว้ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวแมวกัดอีกมันบินไม่ได้
มีมีอะไรไม่ได้
เออ
ที่บ้านไม่เอาเมีย
เออไว้ไหนดีวะให้บาปอีกเดี๋ยวมันสงสารมัน มันบินไม่ได้นะไว้ไหน กรงก็ไม่มีไว้ไหนแม่งเดี๋ยวแมวกัดอีก ไปอยู่นี่ก่อนนะ อ๋อ แอบตรงไหนดี ไปน้องเหมียวไม่น้องนกไปเดี๋ยวเหมียวกัดแหละ อยู่ตรงนี้ก่อนนะเอา เอาลงไปยืน หน่อยไม่ไปเดี๋ยวเหมียวกัดเลยเอาอยู่ในนี้ไปเดี๋ยวเหมียวได้ไม่กัด อยู่บ้านนี้ก่อนไป ไปเอออยู่นะ เดี๋ยวเหมียวได้ไม่กัดนะ อยู่นี่นะน้องๆไปพวกมึงก็ตามมาแกถึงนี่เลยนะ